สวัสดีจ้า รัตตี้จ้า รัตติ้พากินพาเที่ยว ได้ไข่มดแดงมาสดๆ ไปเฮียนเอื้อยมา ก็เลยก้อย จัดการก้อยเลยจ้า มากินคุ้ย กินข้าวเหนียวหน่อยหนึ่งนะจ๊ะเด้อ จับ สะระแหน่ ก็เก็บมาใหม่ๆ จากเฮือนเอื้อย ผักบวบผักบุ้งลาวเก็บให้ เขี่ยไข่เต่าก็เก็บมาจากเฮือนลาว คุ้ย มันคือคุ้ยได้บ่หลาย ผักบุ้งสดคัก เป็นตากินกับตำบักหุ่งแซ่บคัก ครับ หมากมะระหน่วยหนึ่ง อ่อนบ่เบิ่ง อ่อนอยู่ อัน ทนแดดบ่ได้ ฮ้อนหลาย เพิ่นเหี่ยวซะแล้ว นั่นล่ะ แซ่บ ขมอำลำ ไข่มดแดงหยัดใส่ แซ่บ บ่สะใจ ซ้อนซดโลดนะจ๊ะ แซ่บแฮง แตกปอแปะปอแปะในปากดีดี โอ้ ขอโทษขออภัย เสียงมอเตอร์ไซค์ดัง แซ่บฮอดบักเขือ สะระแหน่แม่ โอ้ สะออน ฮ้อนหลายจ้ะ ฮ้อนบ่ แซ่บคักแซ่บเนี่ย ก้อยไข่มดแดง ฮอดตะกะบักแก่ แซ่บจับ มะเขือ อันนี้มะเขือขึ้นแล้ว กรอบคัก เขือขึ้นหน่อย แซ่บคู่อย่างคู่แนวโลด เอาละจ้ะ สิเอิ้นเอื้อยมากินนำ กินต่ออยู่ ขอบคุณสำหรับวิดีโอคลิปนี้จ้า ไปละ บ๊ายบาย ก้อยไข่มดแดงแซ่บแฮง